ผมกลับมาถามที่คุณศิริกัญญาตั้งประเด็นว่าถึงเวลาจะยืมองค์กรอิสระทำแท้ง แต่คุณจุลพันธ์บอกว่ามันต่างกันพรบกู้เงินลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำรถไฟความเร็วสูงท่าลงท่าเรือต่างๆ กับพรบกู้เงิน เพื่อจะทำดิจิทัลวอลเล็ตห้าแสนล้านรัฐบาลเศรษฐามันต่างกันตรงไหน
เหตุผลประกอบในเรื่องของ ความจำเป็น
อืม
ผมผมไม่ไม่ยกอ้างโครงการในอดีตดีกว่านะครับถ้าไปพูดถึงโครงการในอดีตเนี่ยมันหนึ่งคือตัวผู้เล่นเปลี่ยนไปเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นในศาลรัฐธรรมนูญเองนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
ผู้ที่เสนอกฎหมายก็ตามนะครับเราอย่าไปพูดถึง
อืม
นะครับ แต่ความเสียโอกาสที่ประเทศไทยมาถึงณวันนี้ทุกคนก็เห็น จากที่เป็นโครงการปีสองพันยี่สิบ
อืม
นะครับปีนี้เรายังไม่ได้รถไฟความเร็วสูงยังไม่ถึงครึ่งทาง
มีอยู่กิโลกว่านะ
นะครับ แล้วก็ <laughs> ครับแล้วก็
<laughs> โคราชอ่ะ
หลุดไปเลย
อ้าวว่าไปต่อ
ครับแล้วก็นอกจากนั้นนอกจากนั้นเนี่ย
เออ
ยังแพงขึ้นเท่าตัว
อืม
นะครับต้นทุนที่เราจะต้องทำรถไฟความเร็วสูงเส้นเดิมเนี่ย
อืม
แพงขึ้นเท่าตัวความคืบหน้าโครงการไม่มี
ครับ
นะครับนี่คือประเด็นปัญหาที่ทุกคนมองเห็นนี่คือโอกาสที่ประเทศเสียไป
อืม อืม
ในกรณีของการยื่นครั้งนี้เนี่ยนะครับประเด็นแรกยังไม่มีคนไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
เดี๋ยวมีครับ
ก็ค่อนข้างเชื่อมั่นครับ
อืม
แต่ว่าเมื่อยื่นแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องไปว่ากันในขั้นตอนของการพิจารณาซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นเพราะว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย
อืม
มันอยู่ในช่วงที่อันตรายและเปราะบาง
อืม
นะครับตัวเลขที่ประกาศมา แต่ละครั้งแต่ละงวดเนี่ยก็ ถอยลงเรื่อยๆดูง่ายๆอย่างเช่นเรื่องของอัตราที่ผมบอกตั้งแต่ช่วงต้นเนี่ย
อืม
จี ดี พี เนี่ย ประกาศจากสามจุดกว่าๆปลายๆตอนนี้มาสองจุดเดี๋ยวดีไม่ดีสิ้นปีจะต่ำกว่า
สอง
สองจุดห้า หรือเปล่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนะครับขนาดที่ว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามเต็มที่นะครับช่วงนี้เรามีกลไกการผลักดันหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติไอ้วีซ่าฟรี
ครับ
นะครับดึงดูดการลงทุนเราก็ไปพูดคุยมาจำนวนมาก
อืมอืม
แต่ว่ากลไกในการกระตุ้นให้เศรษฐกิจหมุนหมุนเวียนเนี่ยมันยังมีประเด็นปัญหา
อืม
ขณะนี้ไอ้ core ซี พี ไอ ก็คือการบริโภคนี่ก็เหลือแค่จุดหกเองนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาซึ่งต่ำมาก
อืม อืม
มันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง
กฤษฎีกาเลท่านเลขามาให้ความเห็นส่วนตัวบ้างคร่าวๆไหม
ไม่ ได้มีการพูดคุยกันครับแต่เรียนด้วยความเคารพว่า
คือพรบวินัยการเงินการคลังกับรัฐธรรมนูญ
ผมผม มาตรา ห้าสิบสาม ของพรบวินัยทางการเงินการคลังที่ผมได้เรียนก็คือกำหนดในเรื่องของกลไกถ้าถ้าจะเดินหน้าในเรื่องของการกู้เงินตามเป็นพระราชบัญญัติ
มีเหตุจำเป็น
จำเป็น
ไม่สามารถใช้งบประมาณปกติได้
วิกฤต จำเป็นไม่สามารถใช้งบประมาณปกติมีความต่อเนื่อง
อืม
และก็สถานการณ์เศรษฐกิจอาจจะอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างวิกฤต
ใช่ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้เรียนไปแล้วว่าในช่วงต้นผมก็ได้เรียนไปแล้วว่าในมุมของรัฐบาลเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ปกติ นะครับ
อืม
ขณะนี้เนี่ยโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยนะครับเรื่องของความดีเลย์ของงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกว่าจะมีผลบังคับใช้เนี่ยเดือน
อืมอืม เมษา
ไม่ใช่ด้วยครับ เมษาเนี่ยคือเสร็จขั้นตอนการพิจารณานะครับ
อืม
จะมีผลบังคับใช้ก็ต้องรอลงพระปรมาภิไธยซึ่งผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงต้นพฤษภาคม
อืม
ในขณะที่โครงการผูกพัน
อืม
ถ้าเป็นผูกพันขนาดใหญ่ พันล้านบาทเนี่ยเข้าใจว่าจะต้องมีกลไกในการที่ทางสำนักงบประมาณต้องรวบรวมเพื่อนำส่งคณะรัฐมนตรีหลังจากพรบงบประมาณผ่านอีกราวหนึ่งเดือน นะครับ
อืม
มิถุนานู่นแหละถึงจะมีแบบโครงการใหญ่ๆออกแล้วกว่าจะจัดซื้อจัดจ้างกว่าจะมีการผูกพันงบประมาณ
อืม อืม
กว่าจะลงมือทำในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ไอ้ความดีเลย์ของงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ช่วงต้นปีเนี่ยมันจะเกิด วอยมันจะเกิดช่องว่างของการลงทุน ขณะนี้รัฐบาลก็พยายามทำเต็มที่กลไกที่เราใช้อันหนึ่งก็คือเรื่องของ e-refund
อืมอืม
ถ้าพี่น้องประชาชนในช่วงต้นปีเนี่ยช่วยกันออกมาชับจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
คือคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะเนี่ย จะได้กระตุ้นก่อน
ครับ ใช่ เราต้องการให้มันมีการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นในช่วงต้นปีเพราะเราค่อนข้างเป็นห่วงในช่วงของต้นปีหกเจ็ดว่ามันจะเกิด
อืม อืม
ภาวะชะลอตัวอย่างรุนแรงสถานการณ์โลกก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องนำเข้ามาพิจารณาในเรื่อง
อืม
สถานการณ์อย่างเช่นรัสเซียยูเครนก็ไม่จบ
อืม อืม
สถานการณ์ในอิสราเอลฮามาส
เข้าใจ ครับ
เหล่านี้เนี่ยมันจะถีบในเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกขึ้นค่อนข้างแน่นอน
อืม
นะครับเราก็ดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีเหตุที่ทำให้คนมองรัฐบาลมองว่าวิกฤต
ใช่ครับ
ทั้งสถานการณ์ปัจจุบัน จี ดี พี ไม่โต
ครับ
งบประมาณล่าช้าโครงการลงทุนดีเลย์ออกมาหมดเลยนี่เกือบเกือบค่อมปีงบประมาณนั้นน่ะถ้าไปมิถุนาเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีก สามสี่ เดือนก็เป็นปีงบประมาณใหม่แล้วนั่นน่ะ
ถูกต้องครับ
และยังมีสถานการณ์ต่างประเทศถูกไหม
ถูกต้องครับ